สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อ้อมก็จะพาเพื่อนๆ กลับมาดูลูกพลัมอีกครั้งหนึ่งนะคะจำได้ไหมคะเพื่อนๆ รอบที่แล้ว อ้อมพาเพื่อนๆมา ดู ลูกพลัมต้นนี้นะคะ แต่ วันนั้น มันยังไม่พอเก็บนะคะเพื่อนๆ วันนี้ เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ ลูกพลัมก็ โตขึ้นกว่าเดิมแล้วนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ สังเกตเห็นไหมคะว่า สีของลูกพลัมเนี่ยจะแตกต่างจากรอบก่อนนะคะ รอบก่อนจะออกสีเขียวเข้มค่ะ รอบนี้จะออก อสีเขียวอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ จะออกไปทางสีเขียวอ่อนๆ อันนี้เขาก็ <coughs> โดนหนอนเจาะนะคะ ฝนตกมาก็จะมีหนอนเจาะ เราก็ไม่เอานะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะลูกเขียว เขียวอ่อนๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ <coughs> ขอโทษขออภัยเด้อเสียงไม่ค่อยมี <coughs> นะคะเนี่ย ตอนนี้เราพอเก็บแล้วนะ อันนี้ เป็นหนอน <laughs> หนอนเข้าไปเจาะ เราก็ไม่เอา เราจะเก็บลูกที่ ไม่มีหนอนนะคะ เดี๋ยวอ้อมจะกัด ให้เพื่อนๆดูเนาะว่าข้างในเป็นยังไงแตกต่างจากรอบก่อนยังไงนะคะ อืม อืมฉ่ำมาก เห็นไหมคะ เนื้อด้านในของเขา จะแตกจะแตกต่างจากรอบที่แล้วค่ะ <coughs> รอบที่แล้วเวลาเรากัดเข้าไปเนี่ยดูเนื้อของเขาจะแน่นๆนะคะ รอบนี้เนื้อของเขามีน้ำขึ้นมาเยอะแล้วก็ จะกรอบขึ้นค่ะ อืม อืม อร่อยค่ะเพื่อนๆอร่อย ไม่ฝาดแล้วนะคะ รอบที่แล้วเขายังไม่แก่ มันจะฝาดนะคะตอนนี้ก็ โอเคแล้วค่ะเราก็จะเก็บไปดองกันนะคะเพื่อนๆวันนี้อ้อมก็จะเก็บลูกพลัมไปดองกันค่ะไป เราไปเก็บ ลูกพลัมด้วยกันค่ะ เก็บลูกพลัมกันนะคะ เลือกเก็บเอาลูกไหน ที่ เอ่อที่ที่ที่ลูกใหญ่แล้วก็แก่แล้วนะคะ ลูกไหนที่มีแมลงมาเจาะเราก็จะไม่เอา เราก็จะเลือกเอาลูกไหนที่ สวยโอเคนะคะ กล้องก็จะสั่นๆหน่อยนะคะเพื่อนๆขออภัยจ้า ไม่ได้ไม่ได้เอาเอ่อ ขาวางกล้องมาด้วยนะคะ พอดีอ้อมไปสวนมา อ้อมไปสวนก็เลย เดินมาดูนะคะ เดินมาดูก็พอดีพอเก็บแล้วก็เลยเก็บไปเลยก็เลย ไม่ได้ มีขากล้องนะคะนี่นะคะ ที่เป็นพุ่มๆอยู่เนี่ยดกมากเลยนะคะเพื่อนๆข้างในนะคะ อ้อมก็จะเก็บไปดองนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่เก็บตอนนี้ จะดองไม่ทันนะคะเพื่อนๆเพราะว่า เอ่อบางลูกก็สุกเริ่มสุกไปแล้วนะคะบางลูกอ้อมเห็นอยู่บนต้นนะคะ เริ่มจะออกสีคล้ำๆดำๆแล้วนะคะ ด้านในนี่เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆอ่ะ มุดเข้าไปด้านในกัน อึ๊บ เนี่ยนะคะ ก็จะโดนหนอนเจาะนะคะถ้าฝนตกมาก็จะเจอหนอนเลยทันทีนะคะผลไม้ต่างๆก็ เอ่อจะมีปัญหาตรงที่ว่าถ้า ถ้าช่วงเนี้ยถ้าฝนตกลงมานะคะก็จะ มีแมลงมาเกาะนะคะ ด้านในนี่ก็ ดกนะคะแต่ว่า ลูกจะไม่ค่อยใหญ่เหมือนด้านนอกเนาะ ก็เป็นธรรมดานะคะเพราะว่าลูกเยอะเกินไปดกเกินไปนะมันก็จะแย่งอาหารกัน เดี๋ยวออกไปเก็บอีกด้านหนึ่งดีกว่านะคะเดี๋ยวค่อยมาเก็บตรงนี้เนาะเรามาเก็บไอ้ตรงที่ อากาศโล่งๆหน่อยเพื่อนๆจะได้มองเห็นชัดๆนะคะ เนี่ยนะคะ เราก็เลือกเก็บนะคะเนี่ย ลูกจะออกเป็น สีเขียวอ่อนแล้วนะคะ เสียงนกร้อง นี่นะคะ เก็บอยู่ด้านนอกนี่เลย ไม่ต้องมุดละ อ้อมก็จะดองไว้เผื่อเพื่อนๆค่ะ อันนี้เป็นแฝดด้วยนะคะเพื่อนๆ เป็นแฝดด้วย มีแฝดด้วยจะจะเอาลงขวดโหลไหวไหม จะเอาลงหลุมไหม เนี่ยตรงนี้สวยมากเพราะว่าเขาโดนแดดนะคะ เขาได้รับแดดเต็มที่เขาก็จะสวยแล้วก็ลูกโต ก็มีคนมาเก็บไปกินอยู่นะคะเนี่ยเพราะว่า ดูบางตาลง เนี่ยนะคะ สวยงามมากเลยเพื่อนๆเวียนหัวหรือเปล่าเอ่ย <coughs> เวียนหัวหรือเปล่าเอ่ยขอโทษนะคะขอโทษขออภัยที่เสียงไม่ค่อยมีนะคะเพราะว่าไม่ เออไม่ค่อยสบายด้วยนะคะ เสียงก็อาจจะขาดขาดหายหายนะคะเสียงอ้อม เจ็บคออยู่นะคะ เนี่ย อืมลูกนี้ก็ลูกใหญ่นะคะ ลูกนี้ก็ลูกใหญ่นะคะ ตำกินก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ พูดมาแล้วน้ำลายไหลเลยอยากกินตำ เปรี้ยวๆกรอบๆสุดยอดนะคะ ที่นี่เขาจะกินแบบสุกนะคะแต่อ้อมกินแบบดิบ <coughs> จะเอามาเป็นผลไม้เปรี้ยวของบ้านเรา <laughs> เพราะว่าที่นี่หาผลไม้ เปรี้ยวเหมือนบ้านเราไม่ไม่มีเนาะเราก็ ปรับ เอาผลไม้ของที่นี่มาเป็นผลไม้เปรี้ยวของเราซะเลย ทำเป็นดอง เอาไปตำ ตำใส่ปลาร้า ยิ่งพูดยิ่งน้ำลายไหลนะคะเพื่อนๆ วันนี้อ้อมก็จะพาเก็บ ลูกพลัม จน ไปดองเสร็จเลยนะคะวันนี้ก็ จะทำคลิปเดียวจบเลยนะคะเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องมีหลาย คลิปหลายตอนนะคะ วันนี้เก็บไปแล้วก็จะดอง ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ วิธีดองก็ไม่ยุ่งยากเดี๋ยวอ้อมพาทำนะคะ เนี่ย ลูกงาม ลูกพอดีเก็บแล้ว ถ้าเราไม่เก็บช่วงนี้เดี๋ยว ลูกเขาก็จะเริ่มสุกค่ะเพื่อนๆ ดีนะวันนี้อ้อมนึกขึ้นได้แล้วก็เดินมาดูนะ ไม่งั้นก็คงจะไม่ทัน เพราะว่าถ้าเราเอ่อเก็บแก่กว่านี้ เอ่อเนื้อ ของลูกพลัมก็จะเละนะคะเพื่อนๆ เวลาเราเราไปดองเนี่ย จะเละนะคะจะไม่อร่อย เราก็เลย มาเก็บเอาช่วงนี้พอดีพอดีเลยค่ะ อึ๊บอุ้ยเริ่มสูงแล้วนะคะเพื่อนๆมีมือเดียว มีมือเดียวไม่มีอีกมือดึงลงมา อึ๊บเนี่ย หันมาทางนี้ อืม เห็นไหมคะห้อยระยะเลย ห้อยตรงเตงเยอะแยะมากมายเลย ดกมากนะคะ ที่จริงแล้วอ้อมก็ไม่ได้เอ่อไม่ได้กินเยอะนะคะเป็นพวกผลไม้เปรี้ยวกับผลไม้ดอง ก็จะมีเป็นบางช่วงที่นึกอยากจะกินนะคะแต่ที่อ้อมเก็บไปเยอะ ไปดองไว้เยอะก็เผื่อเพื่อนๆค่ะ มีเพื่อนหลายคนนะคะเขาก็ชอบกินแต่เขาไม่มี ให้ดองไม่มีที่ให้เก็บดองอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลย เรามีเราก็ จะเก็บไปดอง ฝากเพื่อนๆนะคะ มาตรงนี้ อึ๊บ อ่าอยู่อยู่สูงนะคะอยู่สูงก็ จะไม่ค่อยถึงละมือแขน แขนยาวแขนยาวยาวเท่าไหร่ก็ไม่ถึง <laughs> อ่านี่นะคะเดี๋ยวให้ชมเอ่อเนี่ยค่ะเขาก็จะเริ่มสุกแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ไง เนี่ยค่ะ สีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ เนี่ย ลูกนี้ก็เริ่มสุกแล้วออก สีน้ำตาลออกไปชมพูแล้วเรา ก็ไม่เอานะคะก็จะปล่อยให้เขาสุกไป นะคะเพื่อนๆดูด้านบนสวยมากเลยนะคะอุ๊ย <laughs> ขอโทษขอโทษนะคะโทรศัพท์ร่วง โทรศัพท์ร่วงเพราะว่า หันขึ้นไปสูงเกิน โอเคนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวอ้อมขอตัวเก็บก่อนนะคะ เยอะมากเลยค่ะเนี่ย นะคะจะได้เสร็จเร็วๆนะเราจะได้ไปดองกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวอ้อมขอตัวเก็บแป๊บหนึ่ง
ค่ะ ตอนนี้อ้อมก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็มาเริ่มดองกันเลยนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกแล้วก็ ใส่ลูกพลัมลงไปในโถนะคะ แล้ว อย่าลืมนะคะเพื่อนๆต้องต้มน้ำเกลือไว้ก่อนนะคะ น้ำเกลือผสมกับน้ำตาลนะคะ อยากให้ออกรสชาติหวาน นิดนึงก็ต้องใส่ น้ำตาลด้วยนะคะ ใส่น้ำตาล ให้ออกรสชาติเค็มนะคะ เค็มนำหวานตามนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ ให้เย็นนะคะ น้ำต้มเกลือน้ำตาลของเรา ทิ้งไว้ให้เย็นก่อนที่เราจะมา เทใส่ในขวด โหลนะคะ ที่ เราเตรียม ลูกพลัมเอาไว้นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ใส่ลูกพลัมลงไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ลูกพลัมเนี่ย เราสามารถมาตำกินดิบแบบนี้ได้นะคะ อร่อยเปรี้ยวดีนะคะ เปรี้ยวอมหวานนิดนึงนะคะ ถ้า เราเก็บ ลูกที่ แก่แล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขออนุญาต ใส่ลูกพลัมลงไปในโถให้เสร็จก่อนนะคะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะเพื่อนๆเราก็เอาน้ำเกลือที่เราพักไว้จนเย็นแล้วนะคะ มาเทลงนะคะเทให้ท่วมนะคะเพื่อนๆ วิธีดองก็ง่ายๆแค่นี้ค่ะเพื่อนๆพอเราใส่ น้ำลงไปนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็แค่ปิดฝานะคะเพื่อนๆเราก็แค่ปิดฝาเอาไว้นะคะ ก็โดยประมาณแล้วก็หนึ่งอาทิตย์ก็ ทานได้แล้วนะคะกินได้เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีสังเกตดูว่าผลไม้ของเรา สามารถที่จะกินได้หรือยังเนี่ยก็คือ ผลไม้ของเราที่เราดองเนี่ยจะเปลี่ยนสีนะคะเพื่อนๆจะเปลี่ยนสีจากสีเขียวไปเป็นสีเหลืองนะคะเพื่อนๆนั่นก็หมายความว่าเราสามารถที่จะเอาออกมากินมาทานกันได้แล้วนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ ผลไม้ต่างๆสามารถเอามาดองได้นะคะถ้าเนื้อของเขาไม่เละนะคะ ผลไม้บางอย่างเวลาเราเอามาดองเนื้อจะเละนะคะอันนั้นคือ ดองไม่ได้นะคะเราก็ ทดลองดองกันไปนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ปิดฝาแล้วเราก็เก็บไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ หรือสังเกตดูว่าถ้า สีผลไม้ของเราเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเรียบร้อยแล้วก็คือรับประทานกันได้แล้วนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ